เห็นไหมฮะ อืม
โอเคมา
ดื้อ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 
ฮือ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 
อือ
เอาแล้วลุงเท่าไหร่นะจำอย่าลืมจำคะแนนลุงนะกี่ตัว
ฮือฮือฮือ อ่ายี่สิบ
ลุงยี่สิบยี่สิบ
ฮะยี่สิบ
สิบใช่ไหม
อ่ะผมเอากระดาษมาจดเลย
ได้เลย
โอ้ย เฮ้ยฮือฮือฮือเฮ้ย ไวอ่ะ
เอ้ย
ความไวเป็นของปีศาจ
ใช่
เฮ้ยแมปไม่โหลดทุกคนเฮ้ยลุงทำบั๊กผมเหรอ
เป็นเกมที่ เดี๋ยวไม่เกี่ยวเออลุงเป็นมนุษย์หินลุงเป็น
ไอ้ปืนลั่น
<laughs> เออแปลกกว่าฉัน
ปืนลั่นปืนลั่น
โอ้เราต้องท่องคาถาแล้วฮือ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 
เฟเดีย
เออ
เออสำหรับคนที่ไม่รู้นะฮะมันเป็นเพลงธีมของเกมฮะฮือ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 
ช้าอยู่
ไว้
ยังช้าอยู่
แปดแล้ว
ว่าคนนี้
เฮ้ยบ้าบ้านะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังช้าอยู่ ยังช้าอยู่
เฮ้ย
ยังช้าอยู่
เฮ้ย
อ่ะ
โอ้ย ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โออยู่ตรงมุมขวา
ไม่มียู โอยู โอไม่จริง
คุณละกูลในแม่น้ำมีเนซี่อยู่นะ
เนี่ยยูโอ
ยู เอฟ โอ
ยู โอ ยู โอ ไม่มีจริง
เออ Look up there it's a bird it's a superman
Everybody hears that the bird is a bird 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 bird
<laughs> เฮ้ยสิบแปดแล้วสิบแปดแล้วเหลืออีกสามสิบวิ
เท่าลุงแล้ว
มา ยี่สิบแล้วฮะ
อ่ะ ไอ้ปืนลั่นปืนลั่น
แปดสิบเจ็ด หก
เออไม่ก็ดับแล้วดับแล้วยี่สิบสอง
ห้า
ยี่สิบสามเฮ้ย
สิบ
เก้า
เก้า
แปด
แปด
อ้า
เจ็ดหก
เฮ้ยยี่สิบสี่ เอ้ย
สาม
สอง
หนึ่ง
เฮ้ย
ทีดิม
อ้าว เอียนเดียวเอง เอียนเดียวเอง
อีกอันเดียวเกือบโดนรอบวงแล้วพ่อ
โอ้ยเอียนเดียวเอียนเดียวเอง
เกือบโดนรอบวง
เอียนเดียวเอง
ไม่นะไม่นะ อืม กลับเข้าสู่ Discord มาแล้ว
เอกกับเขาสุดคลอด
มา อืม
อ้าวชิต
อันนี้ต่อไปคุณละคูณใช่ไหมอ่าดูผิดหน้าจอ
จอผมนี่
อันนั้น มุมนั้น ยู เอฟ โอ
ไม่จริงไม่มีจริง มันหายไปไหนหมดอะช่วยด้วย
ใช่มันโดน ยู เอฟ โอ เก็บไปแล้ว ใช่
<coughs> เออ
By the ยู เอฟ โอ โดนลักพาตัวไปเรียบร้อยแล้วใช่ ใช่ถึงพวกนั้นจะโดนลักพาตัวแต่สำหรับช่องผมเราลักพาไปทั้งนั้นนะฮะ
เอาว่า แพรวพราว
<laughs>
อุ้ยโดนตัวแล้วนะ
โดนตัวฮะโดนตัวอ่าแล้ว
รักพาไป
อ่ะ
ไอ้มุมนี้เนี่ย
<laughs> เออใช่มุมเนี้ย
ไอ้แต่แต่แต่มันไม่วิ่งเข้าวิ่งออก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโก้เขาเหลืออีกเขาเหลืออีกสิบตัวเท่านั้นเองอ่ะ
โอ้ แย่จัง
โอ้เขาได้สามดาวไม่ไม่ไม่
ผมบอกแล้วมันด่านถนัดเขา มันต้องด่านนั้นสิลุง
ครับ อ๋อครับเอ่อก็อ่าในช่องนะฮะใน Discord เขาจะเรียกผมว่าลุงนะฮะผมพร้อมจะเป็นลุงให้ทุกคนนะครับผมจุ๊บจุ๊บเออ เออ
แล้วก็แล้วก็พอเป็นหวานใจกับช่องแชท
อะไรไม่ได้
ใช่
ไม่ไม่มีคนคาง
เอา
หน้า ยู เอฟ โอ
อ้าวเฟล
อ่ะ ชิต
เอลหน้าเดือ
แกต้องชดใช้ให้กับ
เฮ้ยเขาสิบ
อ่า
ใช่
อ่า
อ่านี่คุณสิบหกตัว
โอ้ถ้ามันไม่ติดไฟนะเก็บเรียบๆเลย
อ่าแต่ลุงยังเยอะอยู่ลุงสิบเจ็ด
ใช
อ่าอุ้ยอยากแก้มืออ่ะช่วยด้วย
ตอนนี้ผมสิบเจ็ดตัว ฮะ
อยากแก้มือเลยอ่ะอ่ะดกก็ได้แพ้เอือ
ครับ ฮะคุณฮาวเราทำได้เดี๋ยว
ผมแล้วนะ
เออ
เออ
เจ้าพ่อมัว
อาจจะได้สักสิบตัวอย่างเงี้ย
เออ
ไม่เชื่อโม
ไม่จริงอ่ะไม่เชื่อโม โกหก โกหกหลอกลวง
นี่ไงพลาดแล้วเห็นปะ
เออคุณแกล้งพลาดคุณแกล้ง
ไม่ได้แกล้งเรื่องจริงอ่ะเห็นไหม
เออ
แล้วก็แก๊ก
เห็นไหมเนี่ยลืมลืม reload เนี่ยเห็นไหม
เนี่ยเราไปเล่นปืนกระสุนเยอะมากกว่าห้านัดเป็นเยอะเกินไป <laughs> เราก็ลืม reload
ใช่เออเราไปเล่นลาเบลเนี่ยก็
ยิงจุกๆแต่เบา
ก็ลืม reload กัน เฮ้ยไอ้ลาเบลนี่ไอ้ตัวตัวแปดนัดอะเอออันนั้นกระสุนเยอะแต่โหลดช้ามากไอ้ด่านที่มีคนไฟลุกออกจากน้ำอะเออ
อ๋อ อ๋อด่านนั้น
เอออันนั้นอะ ปืนแรงกระสุนเยอะแต่ โหลดช้ามาก
reload ช้า
เออเห็นไหมพลาดเห็นปะ
คุณถ่อมตัว
เออ ไม่ถ่อมตัวเรื่องจริง
ไอ้คุณถ่อมตัว
นี่เรื่องจริง เห็นปะ เออ เห็นปะเนี่ยมือสั่นเออ
เนี่ย เนี่ยคุณอ่อยให้พวกผมเฉย
เห็นปะ เห็นปะเนี่ย
คุณบอกไอ้
เนี่ยเห็นปะ เห็นปะ
ก็ไม่บอก
เออ เรื่องจริงเนี่ยเรื่องจริงไม่ได้ติงนาง
เฮ้ย ไม่คุณออนให้ตอนซ้อมนี่คุณปีศาจใช่ สามสิบวิ
สิบตัวก็ได้
ลองยิงระฆังก็ได้นะเรียกมันมาเป็นกลุ่มอ่ะ
ไม่เอ ว
ใช่
เอ้ยเนี่ยเห็นปะ เนี่ยเห็นปะ
คุณอ่อยให้ผมคุณ
เนี่ยเห็นปะเห็นปะ
คุณปล่อยอ่ะคุณคุณ
เห็นปะ
คุณไม่มาตรงเนี้ยเออ
เห็นปะเนี่ยไม่ทันเนี่ย
โอ้ยอยาก อยากอัดไว้มากเลย
ไม่ใช่คุณ
เออ
วันนั้นอะผมอยากอัดไว้มาก แล้วก็แปะให้เขาดูเลย
เนี่ยเห็นปะเนี่ยได้แค่สิบเอ็ดเองเนี่ยเห็นปะ
คุณไม่ตั้งใจเล่นนะ
เอ้ยไม่ ไม
คุณหิว่คุณหิวคุณกระหายคุณก็บอกเออเราให้คุณดื่ม
เออ
Final round. Fight!
อือแบบดีสู่ทุลี ใช่
ทุลีจริงฮะผมมาทุลี
เออตัวแรก ตัวที่สองคุณและคุณคุณคุณยิงถังได้ยิงถังได้
ไม่
<laughs> เฮ้ยเขาแม่นน่ะ
เอาว่า
โก้ แม่นน่ะ โอมนะโมนะโมนะโม
<laughs> นะโมโอเค
<laughs> นะโมไฟลุกนะโม <laughs> เออ
นะลุงเชื่อผมมันต้องมีแบบ แน่นอนเชื่อผม
อืมจริงใช่
บังนะ
เออเรา ล็อกก่อนใช่
อืม
ซอมบี้ นี่มันไม่ใช่ซอมบี้ฮะนี่มันแมงเม่า
จริง ใช่ เป็นซอมบี้ที่มีปีกแล้วก็บินเข้ากองไฟ
ใช่ฮะ
ฮะโอเคสำหรับช่องผมนะฮะเดี๋ยวผมปรับตัวจิบีนิดนึงไหนๆก็ไลฟ์ทดสอบฮะใช่เพราะว่าหน้า Discord นี้ไม่มีขึ้นเตือน
Easy boy
Easy boy ใช่
ลุง
เออเขา
ผมว่าเราได้หมดแก้วแล้วล่ะ
เออโกจะทำได้
โอ้ยกดผิดละ
ใช่คุณละกูจะทำได้เลย
<laughs> ดีแล้ว อ่ะผมอ่ะผมปิ่มแก้วเลยอ่ะคุณละคุณ
เรากำลังจะแย่เราแย่แล้ว
อ่ามันไม่มีตัวอื่นแล้วอ่ะมันไม่มีตัวอื่นให้เกิดเลยอ่ะลุง ไปเอาพวกนี้ไปไว้ไหนหมดเนี่ย
อ้าวอ๋อ
เออ
ถ้าลุงคุม
เก็บไว้ในตู้
ถ้าถ้าลุงคุมได้ลุงก็ไม่เฟลหรอกคุณละคุณ เออ
ถ้าลุงคุมได้ก็คงคุมแบบ <laughs> เกิดแต่ตัวให้ธรรมดาเลยที่ค่อยๆเกิดทีละตัว
ใช่ เออ
Come on
No
shit
Don't you dare don't you dare win this match no no no
ฉันอะไม่ชอบการเข้าหาลูกปืนแต่ฉันอะชอบวิ่งเข้าหากองไฟ
<laughs> ใช่ซอมบี้วิกก็อ่านทุกอย่างเลยคุณโซ ใช่ วิ่งเข้าหามาฆ่าเราด้วย เออ แต่ถ้ามีไฟเรา
I still dare you damn but the young
ก็จะปลอดภัย อ่า
wankers.
Wankers.
เอาว่าเข้าหัว
Hold on.
เฮ้ยเขาสามตัวแล้วเขาชนะแล้วเออ
Already done it.
Like a Western.
Shit.
นั่นนั่นนั่นคุณอยู่กันเพียบเลยยิงสักตัวโดยเฉพาะทางเหลืองๆนั่นน่ะ
<laughs>
<laughs>
reload คุณ
Ah.
That's the shot. That's your target.
Don't trust anyone.
<laughs>
Oh shit.
โอ้โหอยู่กันแบบ
อยู่กันแบบ family
Look at that barrel. It's waiting for you. เอ้ยเขาอีกตัวเดียวเขาก็จะจบเกมแล้ว
Shit.
เฮ้ย
เฮ้ย
วงไป
One shot miracles.
ไปรอบวง one shot
One shot.
One shot miracles. Alright then.
หนึ่งแก้ว
One shot
หมดแก้ว
punish us all. <laughs>
หมดแก้วลุง
เชิญ เชิญ ดื่ม
Lord of the อ่ะ Lord of the Ring มี one ring to rule them all ใช่ไหมอันนี้
เอ อ
one shot to punish us all <laughs> หนึ่งหนึ่งดอกที่ต้อง
ใช่ถูกต้องเชิญดื่มครับเชิญดื่ม
ที่ลงโทษเราทั้งหมดอ้าไม่
เชิญดื่มเลยครับ เชิญดื่ม เออ
อ่าโอโอเค
อ่ะ ใช้ได้
แก้วเยติเออเออ
ไม่ ไม
เรียบร้
่
อย ผมประเดิม